ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการของสหรัฐเองอ้างถึงความมั่นคงภายในของสหรัฐครับในการอนุมัติร่างกฎหมายที่จะเสนอให้ ByteDance ก็คือเจ้าของแอป TikTok นี้เนี่ยนะครับขายกิจการ TikTok ที่มีอยู่ในสหรัฐอเมริกาภายในเวลา 6 เดือน ผลการโหวตในครั้งนี้เร้าใจมากครับ 50-0 มีความหมายสมาชิกกรรมาธิการนะครับของคอนเกรสเองต้องการให้ ByteDance นั้นมีการขายนะครับ TikTok ออกไปในสหรัฐอเมริกาภายในเวลา 6 เดือนด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญฝั่งจีนเขามองอย่างไรบ้างบอกว่าการกระทำแบบนี้มีสาเหตุหลักเป็นแรงจูงใจเลยจากการที่นักการเมืองสหรัฐต้องการบีบบังคับจีนเรียกคะแนนนิยมด้วยต้องไม่ลืมว่าปีนี้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับและหนึ่งในค่านิยมคนสหรัฐคือการที่บอกว่าสหรัฐนั้นเป็น superpower ถ้าเกิดทำอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าสหรัฐนั้นสามารถที่จะควบคุมได้คนสหรัฐก็จะมีคะแนนนิยมไปด้วยนะครับทีนี้บรรดากูรูทั้งหลายบอกว่าผลลัพธ์โดยรวมเนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทสัญชาติจีนนะครับที่ได้รับผลกระทบเพราะในสหรัฐเองมีคนที่ใช้ TikTok จำนวนมากมายถึง170 ล้านคนก็คือประมาณสักครึ่งประเทศนั่นแหละครับก็อาจจะส่งผลกระทบตรงนี้ได้นักวิเคราะห์ชาวจีนเขาเตือนบอกว่าการล่าแม่มดของสหรัฐในครั้งนี้จะทำให้บริษัทซึ่งถือว่ามีคุณภาพสูงอย่าง ByteDance นั้นต้องถอนตัวออกจากสหรัฐความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายนั้นคงจะแย่ลงไปด้วย นักสังเกตการณ์ชาวจีนส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าการผ่านร่างกฎหมาย TikTok นี้แสดงให้เห็นนะครับถึงการรณรงค์อย่างต่อเนื่องของนักการเมืองสหรัฐบางส่วนต้องการตามล่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่สำเร็จไปทั่วโลกไปแล้ว แน่นอนว่าบางส่วนเองนะครับอาจจะรับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเองนะครับอาจจะไม่ชอบใจนอกจากนี้ไม่คุ้มค่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ2ประเทศที่น่าจะประคับประคองให้มันดีขึ้นไปกว่านี้ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์หลายสำนักจากฝั่งจีนย้ำบอกว่าปัจจุบันเนี่ยความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวนะครับน่าจะเป็นเส้นทางเพียงเส้นเดียวนะครับในการก้าวไปข้างหน้าด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของทั่วโลกด้วยโฆษก TikTok บอกว่ากฎหมายนี้เหยียบย่ำการใช้สิทธิการใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกของคนในอเมริกาประมาณครึ่งประเทศ170 ล้านคนกีดกันธุรกิจเล็ก 5 ล้านแห่งที่พึ่งแพลตฟอร์มนี้เพื่อการเติบโตและการใช้งานด้วยเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 8 มีนาคมนะครับบอกว่าเชื่อว่าความสัมพันธ์จีนสหรัฐไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอไป พูดง่ายไม่ใช่ zero sum game จีนไม่สนับสนุนความสัมพันธ์ที่ต้องแข่งขันเพื่อให้รู้ผลแพ้ชนะนะครับต้องใช้คำพูดอาจารย์อาร์มเลยฝั่งหนึ่งคือสหรัฐเนี่ยเล่น chess หรือว่าหมากรุก จีนเล่นหมากล้อมนะครับหมากล้อมคือชนะได้โดยไม่คิดเอาชนะอยู่รวมกันก็ได้นะครับก็คือเล่นกันคนละเกมปรัชญาคนละแนวเลยนะครับทีนี้ร่างกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาว่าจะมีการส่งร่างต่อไปนี้เนี่ยนะฮะได้รับการผ่านภายในคณะกรรมาธิการนะครับของนิติบัญญัติแค่นั้นต้องดำเนินการกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามสะท้อนฉันทามติครับของสองฝ่ายในหมู่นักการเมืองบางส่วนเลยของสหรัฐนักวิเคราะห์บอกว่าร่างกฎหมายนี้จะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมหรือเปล่ายังเป็นเรื่องที่จะต้องจับตาดูนะครับกระบวนการทางนิติบัญญัติในการออกกฎหมายของสหรัฐต่อไปด้วย อย่างไรก็ตามร่างกฎหมายนี้เผชิญกับแรงต่อต้านจากคนที่เขาใช้ TikTok ในสหรัฐอเมริกา ที่ยื่นคำร้องเรียนคัดค้านการตัดสินใจตรงนั้น โดยการเดียนรายงานบอกว่ามีโทรศัพท์เฉลี่ย 20 สายต่อนาที ที่โทรเข้าไปร้องเรียนต่อสภาคองเกรส เพื่อคัดค้านการกระทำในการพิจารณาร่างกฎหมายในการที่จะให้ TikTok นั้นขายกิจการในสหรัฐอเมริกาต่อไปนี่แหละครับเฟิร์นครับ
ทุ่มสุดตัวจริงๆนะคะสำหรับในฝั่งของสหรัฐที่จะจัดการกับบริษัทของจีนนะคะตัว ByteDance นะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่า TikTok เขาประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ